ชิโนบุนั่นเอง ตกใจหมด
ฉันช่วยเอาไหม
ไม่ต้องหรอก ของนิดเดียว ขอบคุณมากนะ จริงสิ เมื่อคืนมีอะไรแปลกๆ มีเสียงเด็กเล่นดังมาจากกำแพงด้านนั้น แต่พอปีนไปดูกลับไม่เห็นมีใคร มันมืดเลยมองไม่เห็นก็ได้ แต่เสียงดังมาจากซอยที่มีชั้นกำแพงสูงๆล้อมไว้จริงๆ
แถวนี้ที่ว่างเยอะ เสียงจากที่ไกลๆก็มักได้ยินใกล้ๆ ฉันเองก็เคยได้ยินบ่อยๆ เสียงเหมือนดังมาจากตรงนี้นี่เอง
อย่างนั้นเหรอ
อิชิดะ
หือ
เมื่อกี้ที่ว่าออกไปดู ออกไปทางไหนหรอ
ออกทางหน้าต่าง กำแพงมันติดกันเลยปีนไปได้ แต่ก็มืดเลยมองไม่เห็นข้างนอก
ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีก เกิดตกลงไปบาดเจ็บจะว่ายังไง
ไม่ทำแล้ว ความจริงก็แทบแย่ ขาไปก็เกือบตก ตอนปีนกลับเข้ามาก็เกือบตกอีก ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ดีมาก ชีวิตเป็นของมีค่า
พูดเหมือนคนแก่ อีกแล้ว เอ๊ะ เสียงใครพูดอะไร เหมือนเด็กเลย ใครกัน หรือว่าเสียงนั้น เรียกชิโนบุลูกสาวเจ้าของบ้าน เสียงโหยหวนพิลึก เสียงของใคร ทำไมถึงเรียกชื่อชิโนบุ
เอ้ยขอโทษเธอมาเช่าห้องชั้นบนของบ้านอุจิยามะอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ฉันไม่ได้อยากคุยด้วยหน่อยนะ
คุยเรื่องอะไร แล้วคุณ
ฉันเคยเช่าห้องนั้นอยู่มา10 ปีก่อนฉันสลัดเรื่องนี้ออกจากหัวไปไม่ได้เลย มาตามหลอกหลอนฉันทุกคืน คิดว่าเธอคงจะรู้นะว่าบ้านหลังนั้นนะมีกำแพงสูง
ที่มีลวดหนามใช่ไหม
นั่นละกำแพงสูงที่ล้อมรอบพื้นที่ส่วนหนึ่งเอาไว้ พื้นที่ส่วนนั้นแทบจะเลือนหายไปจากความทรงจำของคนในเมืองอยู่แล้ว ในนั้นเคยเกิดคดีฆาตกรรมมาก่อนนะ
ฆาตกรรม
ใช่ ฉันเห็นมากับตา ในนั้นมีหลุมอยู่หลุมหนึ่ง มีแผ่นเหล็กปิดอยู่ ฉันเห็นศพอยู่ในหลุม3 ศพ
ศพเด็กสามศพ
แต่ที่แปลกก็คือบนกำแพง เหนือแผ่นเหล็กมีรอยจางๆรูปเด็ก3 คน
รอย
ถ้าเธอเห็นก็คงคิดแบบนี้เหมือนกัน มันเป็นรูปเด็กจริงๆ คงเป็นวิญญาณเด็กที่ถูกฆ่าตรงนั้น ที่ฉันเห็นยังมีอีกนะ พอตกกลางคืนรอยรูปเด็กบนกำแพงจะออกมาวิ่งเล่นกัน มันน่ากลัวและฉันก็ลองมองดูจากหน้าต่างของบ้านหลังนั้นทุกคืน
อย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องจริง อุตส่าห์ตั้งใจฟัง คุณล้อผมเล่นใช่ไหม
ฉันก็อยากให้มันเป็นความฝัน รวมทั้งศพนั่นด้วย ฉันอยากจะเอาฝันนี้ออกไป เพราะว่ามันเหมือนความจริงเอามากๆ
คุณฝัน